บายดีเขยหล่า สบายดีพี่น้อง พบพ้อกับช่องเขยหล่าคือเก่า ขอโทษขออภัยพี่น้อง สบายดี FC ที่ฮักแพงสู่ผู้สู่คน <laughs> ลง สบายดีเขยหล่า บอกว่า ตัวเองเป็นเขยหล่า มื้อนี้ได้เสื้องามๆเนาะ จากแม่ทางกรุงเทพ เพิ่นฝากมาให้ หลายคนได้ไปพี่น้อง ได้อันนี้ก็มาให้สาวจ่อยนำ ของสาวจ่อยก็มีหนึ่งตัว แล้วก็แบ่งขนมมาให้พร้อมสองสามห่อเนาะ เพราะขนมน่ะมีน้อย
เปิดพัดลมสินะพ่อ
ป๊าโต สิเฮ็ดหยังอันนี้นะ
นึ่งข้าว
เออ นึ่งข้าวเลยเฮ็ดกินหยัง
ก็สินั่นก็แกงนะ
เออ อันนี้บ่ห้องครัวเจ้านะ
แม่น
คือบ่เอาหิ้งไว้ทางนี้
ฮะ
อันนี้โลควันโลไปถืกอีหยังเต็ม
เออ มีเสือเลย
คือมาม่าไปขายของแล้ว
บ่ เรายังบ่ได้ขายเนาะ
ขายแล้ว
เราไปแล้ว เราขายแล้วบ่เดี๋ยวนะ
ขายแล้ว หาหนุ่มมีไส้แล้ว
ไปรถไฟ
ฮะ
มันไปรถไฟ
จับรถไฟไปได้เบิดพี่น้อง เขาจะมีเงินมา
เบิ่ง
เขาเจ้าว่ามีหมอลำเรื่องกับวงดนตรี แม่เฒ่าบ่ไปเบิ่งบ่
ใช่
หมอลำเรื่องอยู่บ้านเฮือนหิน
บ่
บ่มักบ่
ไม่ได้พี่น้อง บ่ฮอกเขา
โดย เออ
เข้าวงเนาะ
เจ้าน่ะสิเข้าวิไสบ่เข้านำกันเนาะเฮา
เออ
ไผสิเป็นเจ้าภาพเลี้ยง
บ่มีนะเซ็น
โอ้ย มัน
งามอยู่นะ
งามอยู่นะ
มันบ่น้อยบ่ ใส่เบิ่งดู ใส่เบิ่งดู
ไปลองไปเหี่ยวข้างทางนั้น
หนูใส่บนหิน
เออ ไว้ใส่บุญทางนี้ก็ได้
ไปหาหัวเมื่อยมา
เห็นอยู่
บ่เห็นเลย
ปาโตมันไปจังมื้อเลยเนาะ
บ่เสียเมื่อวาน
อบผิว
สี่ สาม สี่โต
มันสิบ่เปื้อนประมาณ
เตรียมเงินไว้โลดบุญนะ สองมื้อ
สองมื้อเรียน
สองมื้อ เขามาลงสองมื้อ
ตอนงานสองมื้อ
ลงพลัง เอามันสิได้ไปแต่มื้ออื่นอยู่แล้ว
โอ้ย ยังบ่มันมื้ออื่นดอก ไปสิไปว่า เอ้ย พอดีโชว์ใส่บือเนาะ พอดีโชว์ใส่บือ
งามเป็นสีเนาะ
เฮ็ดหยังกินนี่
คือข้าวแลงกับว่าแกงเขียด ปิ้งซี้นได้เอามาแต่เฮือนดี
เออ
พอดีพี่น้อง พอดี
กินแม่น
งามงามงาม
หาชวนแบ่งขนมถุงหนึ่ง คนละสามก้อน
ขนมถุงหนึ่งมี
เอาเงินบ่
ฮะ
เอาเงิน
กระเป๋าเงิน
เอาเงินบ่
พระเจ้า
วังเช้านี่นะเขาฝากเสื้อผ้าแม่เพิ่นฝาก
เออ
แม่ทางนั้น
เสื้อผ้ามาให้แม่ทางฝั่งไทยทางกรุงเทพเนาะ
ขอบคุณหลายๆเด้อ
นี่แหละได้
หากล้องกล้องหนึงกับ
ของน้องสลาก็ได้เสื้อตัวหนึ่งของเขยหล่ามีเสื้อสองตัวคนละตัวสอง
แบบนี้บ่
เอาได้ตัวหนึง
ตัว
แบบนี้บ่
อังข่อยน่ะเสื้อแขนยาวแต่คนละแบบ
แล้วกูก็สีเดียวกับมึงนี่แต่ว่าคนละกา
เออ ทางน้องสลาน่ะคือของเจ้าเลยแต่คนละกา
สิหนึ่งไปบุญฮีพี่น้อง
เออ อันนั้นน่ะเป็นกาโดเรมอนเนาะแต่ว่าสีคือกัน
สีนั้นเดียวกัน
สีอันเดียวกันเสื้อก็ซ้ำกันนี่แหละ
แค่กัน
หมดแล้วเพลง
คักอยู่มันเป็นอันใดนุ่มบ่
บางเนาะ
เออ
โอ้
เอามา
ขนมขนม
ฮีพี่น้อง
โอ้เนาะอยู่ไสก็
ไปหางัวจะมือเลย
สอง
ฮ้อนเนาะ
สองมือ
จักโตงัวเพิ่นผู้บ่เห็นน่ะ
ว่าไม่ต้องอ่อน
เออ
ว่าไม่อ่อนตัวเดียว
บ่เห็นน่ะบ่
บ่เห็น เสียเลย
บ่เสีย เดี๋ยวมันก็เห็น
ซ้อมมื้อนี้ไปหาน่ะซ้ำมาขมาพี่น้องเลย
เออไปทางใดย่างไปบ่
ขี่ท้ายไปห้องน้องเขียน
เออ
ไปห้องที่ห้องแต่พี่น้อง
ก็บ่เห็นเนาะ
ไว้สมอย นี่เลย
ไป มาให้
เล่นมา
อีกทีแดงกู นั่นคือบ่ มีขาดบ่จาน
มาเขา
อันมา
เอออัดมา
เพิ่นตกแล้วสิอัพตำอาร์ตเบิดนี่
อันนี้ได้
มันพาได้
เออพระแล้วกันมันลมแฮงมันก็พระ
มันดำนา
มันมาแล้วมันก็เพราะ
เออมันก็พระ
เรื่องสภาพที่ได้เสียมัน
เออทางนี้ก็เด็กเนาะ
เออ
อันนี้ก็เด็กแล้วยามฝนตกมันลมเข้าลมมาทางนี้แล้วลมขึ้น ลมขึ้นยามฝนตก
หนึ่งแป๊บนึง
เครื่องนี้เครื่องสเปะเขาว่า
สาวแป้งบ่ได้มามาแต่
ไม่ใช่
หนุ่มมีไส้บ่ หรือวีไส้
หาขาวงของได้พี่น้องเอ้ยรอได้ดิ
<laughs> บ่ได้รอ
ถ้าน้ำเริ่มบักพี่น้องบ่บักเบิ่งซะ เฮ้ยปักซองให้ยังบ่บักหนักไปหนักมาเรื่องนะ ไปถัดคิดซื้อเนาะ
อันนี้น่ะสิเข้าวงบ่
เออขาวงเลย
ปาตะ
ว่าชอบอีเอื้อไอ้เนาะ
เด้มื้อนี้เขาเข้ามาแล้วเขาเมื่อน่ะ
ว่า สิกินซื้อของกุ๊กๆบ่
อิหยัง
สิกินอีหยังวะ
อันนี้ขนมผู้มัน
น่ะขนม
แม่ใหญ่กินน่ะ เขาสิถือกินหยังถือกินขนมแหละหลานหัวขวัญ
ที่เนี่ยมันคือบ่มีเฮ้ยจอย
ย่าง บ่มีบ่
น่ะมันทีเดียวเอง
แม่นเงินหมดบ่
ไอ้เงินนี่บ่ไปจ้า
มันนี่เป็นยัง
เมื่อกับบัตรเงินกับเปลืองเปลืองพี่น้อง
อืม
บัตรหนึ่งอะ
แถมแพงอีกได้เดี๋ยวนี้
บ่พอมือซะ มันต้องเงินก็ขึ้นอีก
เออขึ้นอีก
น้ำมันก็ขึ้น
โอ้ย
ขึ้นทุกอย่าง เดี๋ยวนี้ โอ้ กระทบหนักขึ้นทุกอย่างเลย หยังก็แพง
วิวก็ไม่ดี
แม่น แล้วไปลง
มีทางเดียว
มันไม่ใช่เลยวิสสีดี
<laughs> นมวิชัยยังวิวดีบ่
อ้าวรถแห่เด้มึงเศร้าได้รถแห่
รถแห่นะวันเสาร์บ่
ก็เห็นข้ออยู่สิกินยังยังสิเศร้า
ไปบ่รถแห่
รถแห่นะก่อนบุญเนินหินบ่
มือ
คอแห้งกินกาแฟเศร้าบ่
ว่าจะมือนี่
บ่เศร้า
แล้ว
คอแห้งกินยังสิเศร้า
อืม น่ะ
เมื่อเรากินกาแฟเศร้า
ลืมแล้ว
กินพวกหมักนาวนะเนาะ น้ำหมักนาวน้ำหยังไปจ้ะ
มันมีน้ำลายเศร้า คอแห้ง เป็นโควิดเนาะ
ก็แห้ง
เอออยู่แต่สองคนมาอยู่ขายของ
ไม่ได้แม่
อิหยังเอ้ยอันลงมานะเขาเจ้ามาขายของเลยบ่
อืม
เออเจมาดอยู่กับ หมู่เพิ่นนะ
อืม
เออ คือว่าเว้าแล้วมื้ออื่นจังสิมานะ เว้าตอนนั้นวันที่10เออเพิ่นมาขายของ
แต่มือสิว่าลงคอสิแหวนเด้อพี่น้อง
แอนเพิ่งมาได้
จับมือก่อนหากระเป๋ากระแป้ง
จังสิไปแว่บ่
ม่วนม่วนมื้อน่ะ โอ้ลายกระแป้งโอ้ย ไปทางประดงมีเด้
ข้อยนึกว่าเจ้าลงไปมื้อนี้
ฮะ
ข้อยนึกว่าเจ้าลงไป
บ่ไปหาหัวหัวไป
อืม
อยู่คาลาพี่น้องเอ้ย
ย่างเนาะ
ย่าง
ที่แรกมันห่วย ย่างมันก็ม่วนอยู่ดอกมันขามาติ
มันน่ะมันขึ้นว่าปานตายพี่น้องเอ้ย
เออเจ้าไปสองมื้อเลย
อืม
เออ
สองมื้อนี้
เออเขาจะระดมแต่ต้องเตะบ่เคยไป
ฮะคิวไทยไป คิวไทยไปไปลองมาลองเขียนพี่น้อง
แต่พากันย่าง
ก็ย่างคือขาดถึงน้ำ
เออ
กินข้าวปลามันก็แสบแล้วเนาะ
มา เออ
โอ้ยมันเมื่อยมันก็บ่แซ่บแล้วร้อน
น้ำ
คันอากาศเย็นน่ะคืออยู่
พอแล้วก็ได้น้ำเลยนะ
โอ้ ไปเฮือนทางใดก็กินแต่น้ำอันนี้ก็ยอม
อากาศร้อน
ห้องก็มาบ่พอนาทีหิวน้ำอีกเลย
กินโลดกินโลดนะ
นี่นะ ขับรถที่น้ำเย็นนะ
กินแล้วก็เงี่ยวกินแล้วก็เงี่ยว
ยอมเลยกัน
ก็ตัวมันต้มน้ำกิน
เออต้องต้มน้ำกินและน้ำอุ่นๆคอแห้งต้องกิน
น้ำต้มน้ำฮ้อน
ต้มกระเทียมเนาะแม่เฒ่ากระเทียมหัวข่าหัวสิงไคและใบมะกรูดเลย ป้องกันไว้ มานึ่งได้ไหมข้าวนี่มันติดอยู่บ่ไผเจ้าน่ะ
ติดบ่
ไปนึ่งไปนึ่ง
มาหนึ่งสอง
นี่ครัวเพิ่นพี่น้อง
เขาจะเอามาขายของเลยเขาจะเอามา
กับข้าวเพิ่นก็ปิ้งเขียดแล้วก็ปิ้งซี้นเพิ่นว่า
คน คนนี้คนหนึ่งนะ
อ่า
เยี่ยมเลย เยี่ยมถงน้ำงามอย่าหลอกเจ้าของเด้อ
จะได้ ถึงก็ แดดไปหาหมดเลย
เนาะ คันยามหนาวไคอยู่ย่างกะเนาะ
เออ
อันนี้ยามฮ้อนพัดลมก็บ่มี
กินน้ำสี่ห้าเทื่อ
เพื่อจะอันนั้นเนาะ เพื่อจะแล้ว
สี่ห้าเทื่อกินน้ำ
มาหว่างค่ำนี่บ่สาวจ่อย เออ
ไม่ต้องสร้างเป็นหยัง มันยังตายบ่
โทรศัพท์เป็นหยัง เว้าแวะอยู่เฮือน เว้าจนฟังบ่อยากรู้เรื่อง เพราะว่าเน็ต
นะ
เน็ตบ่ดี
ไปได้บ่ได้มื้อทางเบิ่ง
เออ เมื่อยเนาะ ย่างตลอด
ว่าสมุกไปหา สมุกไปหา ยังไง นึกว่า โอ้ย บ่ว่าไปขายของว่าซั่น
เออ เพิ่นมาขายตำทะเล
มันแซ่บเด้อ เดี๋ยวเอาเพชรมัน
โอ้ย เห็นเอาลงเพจก็แซ่บบ่เดี๋ยวนี้ ยังบ่ทันได้กิน
ว่าแค่นะ ว่ามื้อนี้จักมื้อจะว่าสิฮะ มันก็เริ่มแต่
เออ เขาเจ้าขายแต่มื้อนี้ก็เพื่อจะแล้วก็เป็นอาทิตย์พู้นแหละ จั่งสิหมด จั่งสิหมดบุญ
คือมื้อนี้ก็สามมื้อสามคืนพี่น้อง คืนแรกกับคืนที่สองเนาะ ก็ขายเนาะ มื้อเขาก็เตะบาน มื้อนี้มื้อว่ามันไป
แม่น เตะบาน
เตะบานแต่คืนสุดท้าย คืนสุดท้าย เพิ่นนั่น ก็เห็นกำลังซื้อโทรศัพท์เนาะ
แม่น โทรไปหาลาวโลด มีผู้บ่าวทางสุรินทร์เนาะ เขยหล่าอยากได้เบอร์เจ๊ดำ ยัง เดี๋ยวถ้าอันถามเพิ่นก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นสิให้หรือบ่ให้
ผู้เอาแบบเล่นเฟซเล่นไลน์
อ้าว เอาส่ำนั้นไปก่อน หัดเล่นซะก่อน
เออ
อย่าเพิ่งเอาอันแฮง เดี๋ยวจักหน่อย
ตั้งตัว
สิบ่ได้นอน เคลียร์หมดคืน คลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้พี่น้อง ขอบใจสู่ผู้สู่คนที่เข้ามาเบิ่ง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยเด้อพี่น้อง ช่องเขยหล่า สบายดี
ลาไปเลย